ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย พี ที ที Virtual Run รวมต่อลมหายใจเพื่อน้อง บัญชี e-saving จากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนค่ะ อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
สัปดาห์นี้ยังมีประเด็นที่ต้องจับตากันต่อนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้อยแถลงของนายเจอโรมพาวเวลที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้นะคะหลังจากที่เขาเนี่ยส่งสัญญาณระบุบอกว่าเขาพร้อมนะคะหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเนี่ยพร้อมที่จะสู้กับเงินเฟ้ออย่างไม่มีเงื่อนไขส่งผลทำให้ตลาดทั่วโลกเนี่ยคาดการณ์กันว่าน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงละเพื่อที่จะจัดการกับเงินเฟ้อแล้วก็มีการคาดการณ์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะว่าณปัจจุบันนี้กำลังเข้าสู่ช่วงภาวะเศรษฐกิจถดถอยของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าทางด้านของนางเจเน็ตเยเลนเองก็ออกมาบอกว่าเขามั่นใจนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ว่าจะผ่านพ้นไปได้และเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาจะมีการหารือกับจีนด้วยค่ะเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องของภาษีนำเข้าระหว่างกัน
อ่าซึ่งในเรื่องของผลการประชุมเฟดหรือว่าแม้แต่รายงานการประชุมยังคงเป็นประเด็นที่ต้องติดตามนะคะ แต่ว่าเฟดบางสาขาเขาบอกเลยนะว่า
อืม
อัตราเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยถ้าจะให้กลับมาอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ ได้ตามเป้าหมายอาจจะต้องใช้ระยะเวลา สอง ปีด้วยกัน และในขณะเดียวกันนะคะก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีปัจจัยอะไรใหม่ๆเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการลงทุนนะคะ การลงทุนทั่วโลกก็อาจจะยังคงต่อแตะต่อแตะกันแบบนี้แหละค่ะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็ปิดปรับตัวย่อลงไปเล็กน้อยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จุดที่ปิดกันไปในวันนี้ และที่สำคัญวันนี้มูลค่าการซื้อขายก็ไม่มากเท่าที่ควรนะคะ ห้าหมื่น กว่าล้านบาทเท่านั้นนะคะ
วันนี้ก็จับตากันนะคะทิศทางราคาน้ำมันด้วยนะคะแล้วก็การฟื้นตัวในแวดวงของสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีนะคะอย่างที่เราพูดคุยกันไปแล้วค่ะว่าช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราตามติดเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางอัตราเงินเฟ้อ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าส่งผลกระทบนะคะเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้การเร่งตัวเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ยทั่วโลกนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็เป็นปัจจัยท้าทายแล้วค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินเฟ้อที่มาจากราคาพลังงานถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีจังหวะของการชะลอตัวนะคะแต่ว่าสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นยังไม่สิ้นสุดในขณะเดียวกันค่ะฝากฝั่งของผู้ผลิตเองก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเขาจะเพิ่มกำลังการผลิตเข้ามาในช่วงจังหวะเวลานี้เพื่อที่จะช่วยทำให้เสถียรภาพราคาน้ำมันดีขึ้นหรือไม่แต่ในขณะเดียวกันอีกปัจจัยหนึ่งที่เร่งเรื่องอัตราเงินเฟ้อเช่นเดียวกันนั่นก็คือเรื่องของวิกฤตการขาดแคลนอาหารนะคะเราจะเห็นได้ว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานอกเหนือจากราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้นแล้วปัจจัยติดๆขัดๆในเรื่องของการส่งออกธัญพืชหรือว่าสินค้าเกษตรหลายรายการที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของยูเครนที่จะส่งออกมายังประเทศต่างๆทั่วโลกนั้นกลายเป็นประเด็นที่ต้องจับตาละค่ะเพราะว่าณปัจจุบันนี้นะคะทางด้านของรัฐมนตรีต่างประเทศสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู เตรียมหารือถึงวิการวิธีการส่งออกธัญพืชจำนวนหลายล้านตันที่ติดค้างอยู่นะคะเนื่องจากรัสเซียเนี่ยปิดกั้นท่าเรือทะเลดำประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ต่อเนื่องมากว่าสองเดือนแล้วนะคะโดยจะมีการประชุมกันในวันนี้ที่ลักเซมเบิร์กค่ะโดยสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ายูเครนคือหนึ่งในซัพพลายเออร์ข้าวสาลีชั้นนำของโลกการส่งออกต้องหยุดชะงักลงข้าวสาลีกว่า ยี่สิบ ล้านตันต้องติดอยู่ในคลังสินค้านับตั้งแต่เกิดปัญหาเรื่องของรัสเซียรุกรานยูเครนแล้วก็ปิดกั้นท่าเรือต่างๆของประเทศนะคะซึ่งรัสเซียนั้นก็ปฏิเสธความรับผิดชอบแล้วก็กล่าวโทษกลับมาว่าบรรดาชาติตะวันตกและสหรัฐเนี่ยแหละเป็นสาเหตุดังกล่าวเพราะว่าไปคว่ำบาตรเขานะคะทำให้เกิดภาวะขาดแคลนอาหารและราคาอาหารในโลกนี้ก็ปรับตัวสูงขึ้นค่ะล่าสุด องค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ก็เตือนว่าประชาชนในประเทศที่ยากจนที่สุดของโลกนั้นกำลังพึ่งพาการนำข้าวธัญพืชนะคะต้องประสบกับปัญหาหิวโหยอดอยากอย่างหนักนะคะ อี ยู จึงพยายามที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ค่ะแล้วก็จะมีข้อแลกเปลี่ยนด้วยนะคะในการสนับสนุนการส่งออกอาหารและปุ๋ยของรัสเซียแลกกันกับการคืนพื้นที่ส่งออกทางทะเลของยูเครนนะคะรอติดตามว่าประเด็นนี้จะหารือกันได้หรือไม่
ต้องบอกว่าตอนนี้ในเรื่องของวิกฤตอาหารโลกนะคะถือว่าเป็นภัยพิบัติหรือว่าแม้แต่เป็นปัจจัยที่ต้องติดตามกันด้วยนะคะและขณะเดียวกันหลากหลายประเทศก็อยากจะให้รัสเซียเนี่ยเข้ามาดูในเรื่องของสถานการณ์นี้เพื่อที่อาจจะทำให้ดีขึ้นแต่ว่าหลายประเทศก็บอกว่าไม่เอาดีกว่านะกลัวจะเกิดปัญหาตามมาด้วยแต่หนึ่งในนั้นนะคะอย่างทางด้านของจีนก็บอกว่าในเรื่องของการค้าการขายกับรัสเซียความสัมพันธ์ยังคงแนบแน่นด้วยนะคะและที่สำคัญวันนี้ทางด้านของคุณสีจิ้นผิงมีการออกมาเปิดเผยในเรื่องนี้กันเองเลยนะคะว่าการค้าของจีนกับรัสเซียเนี่ยยังคงแนบแน่นต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีมูลค่าเนี่ยเพิ่มสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ด้วยค่ะสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี มีการรายงานนะคะถ้อยแถลงของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนย้ำถึงพันธมิตรสัญญาด้านการค้าระหว่างจีนกับรัสเซียค่ะเป็นการพูดคุยกันในการประชุมเต็มคณะของการประชุมเศรษฐกิจระหว่างประเทศเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กผ่านระบบทางไกลซึ่งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียนะคะเขาเป็นผู้กล่าวเปิดการประชุมพร้อมบอกว่าขณะนี้ความร่วมมือระหว่างรัสเซียและจีนเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะโดยการค้าในช่วงครึ่งแรกของปีนี้คิดเป็นตัวเลขมหาศาลนะคะและคาดว่าจะแตะระดับสูงเป็นประวัติการณ์อีกครั้งในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้าซึ่งถือว่าเป็นข้อพิสูจน์ถึงความร่วมมืออันยอดเยี่ยมระหว่างสองประเทศได้เป็นอย่างดีค่ะนอกจากนี้นะทางด้านของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเขายังมีการเน้นย้ำในการประชุมกันด้วยนะคะว่าศักยภาพทางเศรษฐกิจของจีนไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปและยังได้พูดถึงการพัฒนาในโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือว่า บี อาร์ ไอ ของจีนเพิ่มเติมด้วยท่ามกลางสถานการณ์ที่ชาติตะวันตกพร้อมใจกันออกมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียค่ะกรมศุลกากรจีนเขามีการรายงานนะคะมูลค่าการค้าระหว่างจีนและรัสเซียรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ หกจุดห้าแปดหนึ่ง หมื่นล้านดอลลาร์ในช่วงห้าเดือนแรกของปีนี้ค่ะถือว่าเพิ่มขึ้นนะคะ ยี่สิ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า โดยการเติบโตส่วนใหญ่นั้นเป็นผลมาจากจีนนำเข้าสินค้าจากรัสเซียค่ะ
ความสัมพันธ์อันแนบแน่นนี้นะคะต้องรอจับตาด้วยเพราะว่าเร็วๆนี้จะมีการประชุมสุดยอดผู้นำในกลุ่มบริกด้วยนะคะที่เราเคยนำเสนอกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นบราซิลรัสเซียอินเดียจีนนะคะซึ่งก็รวมไปถึงเซาท์แอฟริกาด้วยนะคะจะดูว่าห้าพันธมิตรนี้นะคะจะก่อให้เกิดอำนาจใหม่ทางด้านเศรษฐกิจหรือไม่นะคะไปติดตามกันต่อค่ะที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะณปัจจุบันต้องยอมรับว่าอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งตัวสูงขึ้นนะคะและนโยบายการเงินที่แตกต่างระหว่างสหรัฐกับญี่ปุ่นนั้นส่งผลทำให้ค่าเงินเยนอ่อนค่าลงมากหากเทียบเคียงกับประเทศไทยเงินบาทยังแข็งค่ากว่าเงินเยนญี่ปุ่นซะอีกนะคะดังนั้นล่าสุดค่ะทิศทางของราคาสินค้าที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นตอนนี้เริ่มปรับตัวสูงขึ้นแล้วนะคะผู้ประกอบการผลักภาระต้นทุนเหล่านี้เข้าสู่มือของผู้บริโภคค่ะมีการรายงานนะคะจาก
ค่ะ
True Data Incorporated บริษัทวิเคราะห์จากญี่ปุ่นเปิดเผยว่าผู้ผลิตอาหารในญี่ปุ่นได้ปรับขึ้นราคาสินค้าหลังจากต้นทุนวัตถุดิบและน้ำมันดิบนั้นปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องน่าจะเป็นผลกระทบเพิ่มเติมเข้าไปอีกให้บรรดาครัวเรือนต่างๆที่กำลังฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า นะคะที่ได้รับผลกระทบมาก่อนหน้านี้น่าจะยังคงมีภาพของปัญหาเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มเติมในอนาคตละค่ะโดยในรายงานนั้นระบุบอกว่าราคาเฉลี่ยของน้ำมันปรุงอาหารตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปของญี่ปุ่นตอนนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่าในเดือนพฤษภาคมมายองเนสนี่ปรับราคาเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำนักข่าวเกียวโดรายงานว่าต้นทุนวัตถุดิบและน้ำมันดิบปรับตัวเพิ่มขึ้นสอดคล้องกับความต้องการที่สูงขึ้นเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า ปัญหาห่วงโซ่อุปทานชะงักงันญี่ปุ่นก็เลยเผชิญกับต้นทุนนำเข้าที่เพิ่มสูงขึ้นไปรวมกับเงินเยนที่อ่อนค่าก็ยิ่งสูงขึ้นหนักเข้าไปใหญ่นะคะผู้ประกอบการซูเปอร์มาร์เก็ตหลายรายค่ะซึ่งเป็นผู้กำหนดราคาสินค้านะคะตอนนี้ก็เลยตัดสินใจผลักภาระต้นทุนที่เพิ่มขึ้นจากผู้ผลิตอาหารไปให้กับลูกค้าเพราะว่าแบกรับกับต้นทุนที่ขึ้นไม่ไหวแล้วนะคะ
ตอนนี้เราอาจจะเห็นได้ชัดนะคะว่าภาพรวมของเศรษฐกิจทั่วโลกนั้นอาจจะมีการปรับตัวลดลงนะคะแต่ละประเทศหรือว่าแม้แต่ไส้ในในเรื่องของเครื่องยนต์ที่จะทำให้เศรษฐกิจนั้นมีการเติบโตก็อาจจะต้องมีการฟื้นตัวหรือว่าทำให้ดีขึ้นโดยเฉพาะของการลงทุนกันด้วยนะคะอย่างจีนเองก็ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเขาได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด
อืม ค่ะ
สิบเก้า นะคะรวมไปถึงในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจที่ยังคงชะลอตัวลงกันอยู่ดังนั้นหนึ่งในปัจจัยที่อาจจะเข้ามาช่วยทำให้เศรษฐกิจเขามีการฟื้นตัวดีขึ้นก็คือในเรื่องของการลงทุนการจดทะเบียนของบริษัทต่างๆที่จะเป็นหุ้นน้องใหม่ ไอ พี โอ ดึงดูดนักลงทุนกันด้วยนะคะถ้าย้อนกันไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะก่อนหน้านี้เรามีการพูดคุยกันนะคะว่าทางด้านของอาลีบาบาหรือว่าแอนกรุ๊ปของคุณแจ็คหม่าเตรียมที่จะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยคุณแจ็คหม่าเขามีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงในเรื่องของระบบการเงินกฎระเบียบการเงินของจีนค่ะเลยอาจทำให้ถูกตัดสิทธิ์ที่จะมีการ ไอ พี โอ กันแต่ว่าวันนี้นะคะล่าสุดทางด้านของธนาคารกลางจีน พี บี โอ ซี มีการยอมรับนะคะการยื่นคำขอจากบริษัทอาลีบาบาเพื่อดำเนินการจัดตั้งแอนกรุ๊ปเป็นบริษัทโฮลดิ้งด้านการเงินค่ะทำให้ตลาดคาดหวังนะคะว่าทางการจีนจะเปิดทางให้แอนกรุ๊ปนั้นสามารถกลับมาเสนอขายหุ้นต่อสาธารณชนหรือว่า ไอ พี โอ ได้อีกครั้งหลังจากที่มีการระงับกันไปเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะรอยเตอร์มีการรายงานนะคะโดยอ้างแหล่งข่าววงในบอกว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวของธนาคารกลางจีนเป็นการส่งสัญญาณล่าสุดค่ะว่าแอนกรุ๊ปซึ่งเป็นผู้ให้บริการด้านการเงินและบริหารความมั่งคั่งในเครือของอาลีบาบาจะสามารถฟื้นตัวหลังจากที่ถูกทางการจีนเพ่งเล็งได้โดยในรายงานระบุด้วยนะคะว่าในช่วงต้นเดือนนี้แบงก์ชาติจีนได้ออกมายอมรับการยื่นขอดำเนินการจัดตั้งบริษัทแอนกรุ๊ปในลักษณะของบริษัทโฮลดิ้งด้านการเงินค่ะขณะที่นักลงทุนเขาก็หวังว่าหน่วยงานกำกับดูแลของจีนจะมีการผ่อนคลายมาตรการตรวจสอบบริษัทเอกชนอย่างเข้มงวดนะคะตั้งแต่ที่มีการดำเนินการกันมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากเศรษฐกิจจีนชะลอตัวลงเนื่องจากมาตรการสกัดกั้นโควิด สิบเก้า ค่ะนอกจากนี้นะคะการที่ธนาคารกลางจีนตอบตกลงทบทวนการยื่นขอจัดตั้งดังกล่าวยังถือว่าเป็นการส่งสัญญาณด้วยนะคะว่าแอนกรุ๊ปอาจจะได้รับใบอนุญาตหลังจากที่รอคอยมานานค่ะแอนกรุ๊ปนะคะได้ร่วมมือกับหน่วยงานกำกับดูแลภาคการเงินตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเพื่อแก้ไขการดำเนินธุรกิจในหลายๆด้าน
ถือเป็นการส่งสัญญาณที่ดีนะคะ ต้องรอดูว่าจุดเริ่มต้นนี้นะคะ เป็นโอกาสของการที่จะพลิกกลับมาสำหรับหุ้นในกลุ่มเทคของจีนหรือไม่นะคะซึ่งณปัจจุบันค่ะ
อืม ค่ะ
ถือว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกที่นักวิเคราะห์ และก็ผู้ที่กำลังติดตามในแวดวงของเศรษฐกิจจีนนะคะ มองว่าเป็นโอกาสการลงทุนในหุ้นจีน แล้วก็หุ้นกลุ่มเทคที่กำลังจะเริ่มฟื้นคืนกลับมาด้วยละค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาต่อยอดในการลงทุนตลาดหุ้นไทยค่ะ ครึ่งปีหลังกับครึ่งปีแรกนี่ดูเหมือนว่าจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ ต่างชาติยังคงขาย และก็ยังมีปัจจัยที่เข้ามาเพิ่มเติมนั่นก็คือการ ไอ พี โอ ของหุ้นขนาดใหญ่ด้วย จะกระทบตลาดหุ้นไทยอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาติดตามคำตอบกันค่ะ
ได้เวลาเปิดเตาหยิบผ้ากันเปื้อน บันไดสู่การเป็นเชฟมืออาชีพมาถึงแล้ว นิตยสาร Gourmet and Cuisine ร่วมกับศูนย์ฝึกปฏิบัติการอาหารนานาชาติ โรงเรียนการเรือน มหาวิทยาลัยสวนดุสิตเปิดรับนิสิตนักศึกษาที่มีฝัน ลงสนามประลองฝีมือทำอาหารในการแข่งขัน Gourmet and Cuisine Young Chef สองพันยี่สิบสอง เพื่อเป็นสุดยอดเชฟในระดับอุดมศึกษา เปิดรับสมัครและส่งผลงานตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆ แค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เอส เอ็ม อี Plus Plus ให้ธุรกิจคุณง่ายกว่าที่เคยด้วยแพลตฟอร์มต่างๆจาก เอส ซี บี เอส เอ็ม อี
ถึงแม้ว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยจะมีการปรับตัวย่อลงนะคะและที่สำคัญดัชนีอาจจะไต่ระดับขึ้นมาเกือบเกือบ หนึ่งพันหกร้อย จุดแล้วนะคะแต่ว่าสัญญาณจากต่างชาติยังคงขายกันอย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้ก็ขายกันออกไปเกือบ
ค่ะ
สองพันห้าร้อย กว่าล้านบาทค่ะดังนั้นเองเราจะเห็นทิศทางนะช่วงต้นปีดัชนีเนี่ยตลาดหลักทรัพย์หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของต่างชาติเขาซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ปลายปีดูเหมือนว่าการส่งสัญญาณจะเป็นการขายอย่างต่อเนื่องนะคะดังนั้นภาพรวมจะเป็นอย่างไรจะแตกต่างกันมากน้อยอย่างไรกันบ้างค่ะรวมไปถึงช่วงครึ่งปีหลังต้องบอกว่าบริษัทยักษ์ใหญ่เตรียมที่จะจดทะเบียน
อืม
ไอ พี โอ กันด้วยจะสร้างมูลค่าหรือว่านักลงทุนจะต้องดูอย่างไรกันบ้างนะคะวันนี้มีสัมภาษณ์พิเศษมาฝากด้วยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะถ้าหากว่าเรามองไปเนี่ยนะคะในช่วงครึ่งปีหลังคือเดือนนี้เนี่ยเดือนหกแล้วนะคะกำลังจะเข้าสู่ปลายเดือนและหกเดือนสุดท้ายของปีเนี่ยต่างชาติเนี่ยเขาจะประคองสถานะหรือจะซื้อเพิ่มหรือมีโอกาสที่จะขายออกไปอีกคะเรามองยังไงบ้างคะ
แรงหนุนของต่างชาติที่เคยหนุนหุ้นบ้านเราเนี่ยมันมีโอกาสที่จะลดน้อยลง กันนะครับก็ต้องเป็น selective มากขึ้นแต่ตลาดหุ้นไทยเป็นอย่างนี้ตลอดทุกปีอยู่แล้วเนาะ
อืม
ครึ่งหลังมันจะเล่นยากกว่าครึ่งแรก
อืม
นะครับครึ่งแรกจะเป็นอะไรที่สดใส
ค่ะ
ตลอดเลย
เขาเหมือนกับให้
นะครับจริงๆปีนี้เนี่ย
ค่ะ
ปีนี้เนี่ยถามว่าเราอ่ะมันขึ้นมาไม่เยอะหรืออะไรเงี้ยย่อแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันมันดีกว่าประเทศอื่นๆนะ
อ่าฮะ
ต่างชาติที่มาซื้อหุ้นไทยบ้านเราในในครึ่งปีแรกเนี่ยก็ก็ชนะยิ่งกว่าไปซื้อประเทศอื่นๆนะครับผม
อืม
ก็ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งแต่ว่าให้ดูผลตอบแทนแล้วมันก็ไม่ได้
อืม
ดีเหมือนปีที่มันผ่านมานะครับ
อืม อืมนะคะ ก็ อาจจะเป็นช่วงที่คนได้กำไรกำไรในช่วงครึ่งแรกให้ครึ่งหลังไปพักผ่อนแล้วก็รอทยอยเก็บสำหรับตลาดหุ้นไทยก็อาจจะเป็นได้
ผม ผมมองว่ามันจะดีขึ้นนะผมว่ามองว่ามันจะดีขึ้นในครึ่งหลังในกรณีของผ่านเดือนตอนนี้ถ้าคุยกันถ้าภาพครึ่งหลังมันต้องดูเป็นระยะว่าหลังจากเดือนแปดอันนี้จะดีขึ้นแหละ
อ่าฮะ ค่ะ อืม
ก็ค่อยดีขึ้นเพราะว่าในช่วงเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดประมาณนี้มันจะโดนกดอยู่หลายๆเรื่องนะครับ
อืม
เรากังวลเงินเฟ้อปุ๊บใช่ไหมก็จะไปโดนกำไรบริษัททะเบียนมีโอกาสที่จะลดลง
อืม
นะครับต้นทุนต่างๆที่มันแพงขึ้นทุกคนรัดเข็มขัดมากขึ้นมันจะเห็นกำไรไตรมาสที่สองที่มันจะ
ค่ะ
drop ทั้ง คิว ออน คิว และ year on year ได้นะครับเพิ่มไตรมาสที่สองปีที่แล้วมัน
อ่าฮะ
peak ด้วยนะครับมันมีกำไรพิเศษจากหุ้นบางตัวนะครับทั้ง
ค่ะ
พี ที จี ซี ทั้ง เบ อะไรเงี้ยมันเข้ามาก็เลยกำไรมันก็ปกติมันก็มันจะ drop อยู่แล้วนะครับว่าพอกังวลเงินเฟ้อก็จะ
ค่ะ
drop อีกนะครับคราวนี้ อ่า ซี พี ไอ เรากังวลกันเราเห็นราคาน้ำมันที่รัฐเคยช่วยไว้ตึงเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นดีเซลไม่ว่าจะเป็นอะไรเงี้ยมันก็จะมีการปล่อยลอย มามากขึ้นฐาน
ค่ะ
ซี พี ไอ ปีที่แล้วเนี่ยมันต่ำอยู่แล้วนะครับในช่วงสามเดือน
ค่ะ
ต่อจากนี้นะครับดังนั้น ฐานต่ำแต่ว่า ซี พี ไอ ที่จะเพิ่มขึ้น index เนี่ยในช่วงเดือนต่อจากนี้มันสูงขึ้นได้ตามที่ผมบอกว่าราคาน้ำมัน อ่าพวกการตึงดีเซลหรืออะไรเงี้ยมันมันมันลดน้อยลงแล้วนะครับ มันก็เลยทำให้เราอาจจะเห็นตัวเลขเงินเฟ้อของไทยเนี่ยมันมีโอกาสสูงได้ในช่วงสองสามเดือนนี้แต่ว่า เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าผ่านเรื่องนี้ไปได้แล้วเนี่ยผมว่ามันอะไรมันเป็นอะไรที่น่าจะค่อยๆดีขึ้นได้
อือฮึ
นะครับจากฐานที่ต่ำช่วงนี้ก็เป็นช่วงขรุขระกันหน่อยในช่วงเดือนสองเดือนนี้นะครับก็ต้อง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ฟันฝ่ากันไปครับ
อ่าฟังจากไทม์ไลน์แบบนี้ก็คือช่วงเดือนสองเดือนนี้หาหุ้นที่น่าสนใจในการลงทุนค่อยๆทยอยสะสมได้มีโอกาสไปผงกหัวใหม่สำหรับตลาดหุ้นไทยสักประมาณสิงหากันยาแบบนี้พอจะพูดแบบนี้ได้ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่มันก็จะมีเรื่องที่ผันผวนประมาณนี้แหละที่บอกคุยกันแล้วก็ว่าแต่ว่าดูถ้าเราใช้
อ่าฮะ
target ดูเอาไว้ว่า
ค่ะ
มันมันไม่ควรจะต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มันจะผันผวนแค่เดือนสองเดือนตามเหตุผลที่อธิบายก็อาจจะ
อืม อ่า
เป็นช่วงจังหวะในการสะสมเพื่อจะไว้รอพังหัวใหม่
ค่ะ
ในช่วงหลังจากสักประมาณสิงหาเป็นต้นไปอะไรเงี้ยนะครับผมว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะ
ค่ะ อืม
ให้ดูจากภาพคร่าวๆนะ
อืม
ครับ
ค่ะจะได้เป็นภาพให้คุณผู้ชมได้หาจังหวะในการลงทุนกันนะคะเห็นบอกว่าเรื่องของหุ้น ไอ พี โอ นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราก็อาจจะต้องให้น้ำหนักเหมือนกันใช่ไหมคะ
เนี่ยนะเลยบอกว่าสั้นๆมันจะมันก็เลยกดดันแต่ว่านี้
อ่าฮะ
ออกตัวนิดนึงว่าพูดในยานนิดนึงว่าหุ้นตัวนี้อยู่ในช่วงของ blackout
ค่ะ
นะครับแต่แบบ ผมไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับมันจะมีหุ้นขนาดใหญ่ที่ที่กำลังจะเข้ามานะครับเป็นหุ้นของทางด้านของสถาบันการเงินนะครับแต่ว่าในทำทำงานปกติเนี่ยเวลาหุ้นใหญ่ๆเข้ามาในตลาดนะครับพวกกองทุนพวกกองทุนต่างๆไม่ว่าจะเป็นไทยต่างประเทศเขาต้องจองซื้อ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
นะครับต้องมาเข้าใจก่อนว่าพฤติกรรมของกองทุนเนี่ยในเมืองไทยหรือเมืองนอกเขาจะเป็น fully invest นะครับก็คือเขาเขาลงทุนเต็มแน่นอนนะครับมีเท่าไหร่เขาใส่หมดแต่แค่มีบางจังหวะถือ
ค่ะ
cash เล็กน้อยเฉยๆ
อือฮึ
นะครับค่าเฉลี่ยถือ cash ก็อยู่ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า
ค่ะ
พอเป็นหุ้นใหญ่เข้ามาในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยเขาจะต้องเตรียมเงิน นะครับในการเข้าซื้อหุ้นพวกนี้นะครับ ดังนั้นการเตรียมเงินก็ต้องขายหุ้นบางตัวออกไป นะครับเพราะนั้นการเข้ามาของหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยอยู่ในกลุ่มของ Finance
อือฮึ
นะกลุ่มเขาเรียกว่า Financial อุตสาหกรรม Financial
ค่ะ
อุตสาหกรรม Financial เนี่ยจะประกอบไปด้วย sector อยู่สาม sector แบงก์เอ่อ Finance แล้วก็แล้วก็ประกันนะครับสาม
ค่ะ
sector เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะเอ่อถูก underweight ได้นะครับก็คือเขาจะซื้อหุ้นกลุ่มอะไรเพิ่มก็ต้องขายกลุ่มนั้นแหละออกไปเพื่อจะรักษาสัดส่วนนะครับแล้วก็ลักษณะปกติเป็น
อือฮึ อ๋อ ค่ะ
fully invest อยู่แล้วก็เลยทำให้กลุ่มนี้มีโอกาสที่จะกดดันในช่วงเวลาต่อจากนี้
อืม
สักราวๆเกือบๆหนึ่งเดือนเนี่ย
อืม
ถ้าไปดูในอดีตนะครับไปดูในอดีต เราเคยเจอรุ่นหุ้นรุ่นพี่มาก่อน
อือฮึ
นะครับอย่าง ถ้าจำกันได้นะ เอ ดับเบิลยู ซี หรือ ซี อาร์ ซี อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
หุ้นรุ่นพี่เนี่ยอย่างตอน เอ ดับเบิลยู ซี เนี่ยก่อนที่เขาเข้ามาหนึ่งเดือนนะ
อือฮึ
นะครับเขาไปอยู่ในกลุ่ม property เราก็รู้อยู่
ค่ะ
property เนี่ยผันผวนน้อยกว่าเซ็ตอยู่แล้ว
อะฮะ
นะครับในในในตอนนั้น
ค่ะ
ซึ่งในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาครับหุ้น property ตอนนั้นเนี่ยก่อน เอ ดับเบิลยู ซี เข้าเนี่ยลงไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะครับหุ้น property แล้วหุ้น property บางตัวก็ลงเกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ด้วยเพราะว่ากลุ่มลง
ค่ะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ
อือฮึ
ขณะที่ ซี อาร์ ซี ก็เหมือนกัน ซี อาร์ ซี เนี่ยอยู่ใน commerce เราก็รู้ว่าผันผวนน้อยกว่าตลาด
อือฮึ
นะครับในช่วงหนึ่งเดือนก่อนเข้าเนี่ย ทางด้านของกลุ่ม commerce เนี่ยก็ลงไปนะครับราวๆสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มันก็เห็นแล้ว range เวลาหุ้นขนาดใหญ่เข้านะครับเข้ามาในตลาดมันจะมีการเตรียมเงิน
อืม
ทำให้ในช่วงหนึ่งเดือนก็จะลงประมาณนี้แหละเฉลี่ย เจ็ดถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับต้องต้องต้องเพราะนั้นเรื่องนี้ต้องต้องระมัดระวังแต่ว่า คือมันไม่ได้เกี่ยวกับ valuation อะไรแต่มันเป็นการเรื่องของการเตรียมเตรียมความพร้อมเตรียมเงินการ
อืม
rebalance พอร์ตของกองทุน
อืม
ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับมันก็เลยทำให้อาจจะเห็นหุ้นกลุ่มแบงก์หรือว่ากลุ่มอะไรประมาณนี้พวกเกี่ยวกับการเงินผันผวนอยู่ในช่วงนี้
ค่ะ
นะครับก็ก็เลยเป็นเรื่องนี้แหละแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งต้องบอกว่า หุ้นกลุ่มแบงก์หุ้นกลุ่มประกันอะไรเขาได้ประโยชน์เรื่องของเวลาดอกเบี้ยขาขึ้นต้องดูกันว่ามันจะออฟเซ็ตกันไหวไหมแต่ว่าในอดีตนะในในกลุ่มอาจจะลงเยอะในการเตรียมเตรียมเงินพอผ่านมีหุ้นขนาดใหญ่เข้ามาแล้วหลังจากนี้เขาก็กลับมา
ค่ะ อือฮึ
ตามปกตินะครับตาม valuation ตาม ฟื้นขึ้นมาได้ตามปกติแค่จะแจ้งให้ทราบว่าในช่วงสั้นๆเนี่ยก็จะโดน
ค่ะ
เรื่องเนี้ยกดดัน
อือฮึ
นะครับดังนั้นสรุป เอ่อในช่วงสั้นๆเนี่ยถ้าเกิดราคาน้ำมันมีการย่อก็กลุ่มพวก
ค่ะ
commodity ต่างๆโดนกดดันนะครับกลุ่ม
อือฮึ
แบงก์หรือว่ากลุ่มไฟแนนซ์อาจจะมีเรื่องนี้ เข้ามากดดันเรื่องเหมือนกันนะภาพรวมตลาดก็เลยจะซึมๆมากกว่าปกติหน่อยนะครับ
ค่ะ อือ
ในช่วงสั้นครับ
ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุน กับ YouTube Channel Money and Banking Channel ง่ายๆแค่เข้าเว็บไซต์ YouTube หรือแอปพลิเคชัน YouTube บนสมาร์ทโฟน จากนั้นพิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเพียงเท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงิน ทุกหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก Money Expo สองพันยี่สิบสอง หาดใหญ่ เปิดโลกการลงทุนยุคใหม่ ลงทุนเพิ่มความมั่งคั่งด้วยหุ้น ทองกองทุนทั้งในและต่างประเทศ ตอบโจทย์ทุกความต้องการด้านการเงิน สินเชื่อบ้าน สินเชื่อบุคคล สินเชื่อ เอส เอ็ม อี ดอกเบี้ยต่ำ เงินฝากดอกเบี้ยสูง ออมเงินเกษียณสุข บริการทางการเงินจากฟินเทคและ online banking ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันภัยคุ้มครองทุกสถานการณ์ เพิ่มความมั่งคั่งในยุคดิจิทัล แปดถึงสิบ กรกฎาคมนี้ หาดใหญ่ฮอลล์ชั้น ห้า เซ็นทรัลหาดใหญ่
โปรตีนดีดีกินได้ทุกวัน กินไข่ต้มซีพี โปรตีนดีดีกินได้ทุกวัน กินไข่ต้มซีพีจะมื้อเช้ามื้อสายกินตอนไหนก็ได้หิวเมื่อไรก็กินง่ายๆโปรตีนดีดีกินได้ทุกวัน กินไข่ต้มซีพี โปรตีนดีดีกินได้ทุกวัน กินไข่ต้มซีพี ไข่ต้มซีพีทุกวัน จัดเลย
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต Money Expo สองพันยี่สิบสอง หาดใหญ่ แปดถึงสิบ กรกฎาคมนี้ หาดใหญ่ฮอลล์ชั้น ห้า เซ็นทรัลหาดใหญ่
ต้องยอมรับนะคะว่าภาพรวมการลงทุนในช่วงที่ผ่านมาอาจจะทำให้เรานั้นเลือกการลงทุนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะที่ให้เหมาะกับตัวเองค่ะล่าสุดทางด้านของบลจ.บัวหลวงนะคะบอกว่าตอนนี้เตรียมที่จะมีกองทุนนะคะที่ให้นักลงทุนสามารถเลือกได้ค่ะว่าจะนำเงินไปลงทุนนะคะแบ่งสัดส่วนกันลงทุนในตลาดหุ้นนะคะมีทั้ง
อืม ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะโดยมีการเปิดเผยกันนะคะจากทางด้านของคุณวศินทร์วัฒนวรกิจกุลกรรมการผู้จัดการ Head of Business Distribution บลจ.บัวหลวงนะคะมีการเปิดเผยค่ะว่าตอนนี้ทางด้านของบลจ.บัวหลวงเตรียมเสนอขายหน่วยลงทุนครั้งแรกหรือว่า ไอ พี โอ สาม กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะที่จัดพอร์ตสำเร็จรูปตามระดับความเสี่ยงมาให้แล้วซึ่งก็ได้แก่ บี เอ็ม เอ พี เอส สองห้า อาร์ เอ็ม เอฟ บี เอ็ม เอ พี เอส ห้าห้า อาร์ เอ็ม เอฟ และ บี เอ็ม เอ พี เอส หนึ่งร้อย อาร์ เอ็ม เอฟ ค่ะโดยจะมีการ ไอ พี โอ กันนะคะ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด มิถุนายนนี้โดยนักลงทุนนะคะที่รับความเสี่ยงได้ไม่สูงแต่ก็อยากมีโอกาสเพิ่มผลตอบแทนจากการลงทุนก็สามารถเลือกกองทุนนะ บี เอ็ม เอ พี เอส สองห้า อาร์ เอ็ม เอฟ ได้ค่ะซึ่งจะเป็นการลงทุนในหุ้นไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ารับความเสี่ยงได้เพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่อยากเสี่ยงสูงจนเกินไปก็ต้องเลือกกองทุนนะคะ บี เอ็ม เอ พี เอส ห้าห้า อาร์ เอ็ม เอฟ ค่ะจะลงทุนในหุ้นไม่เกิน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอีกหนึ่งกองทุนนะคะก็สามารถรับความเสี่ยงได้เต็มที่เพราะว่าเขาจะไปลงทุนในหุ้น หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยทั้งสามกองทุนนะจะไม่เรียกเก็บค่าธรรมเนียมการขายค่ะ สามารถทยอยลงทุนด้วยเงินจำนวนเท่ากันทุกๆเดือนหรือว่า ดี ซี เอ ได้ ซึ่งการลงทุนอย่างต่อเนื่องด้วยระยะเวลาที่นานพอ ก็จะยิ่งทำให้ไปถึงเป้าหมายการเงิน มีเงินเพียงพอใช้ในวัยเกษียณได้เร็วมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
สามารถวางแผนนะคะตามความเสี่ยงที่ท่านรับได้นะคะในขณะเดียวกันความเสี่ยงเนี่ยก็สามารถที่จะแปรผันตามอายุได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ก็ลองไปปรึกษาแล้วก็ลองฟังคำแนะนำและรายละเอียดของพอร์ตกันดูนะคะเพื่อเป็นทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจแล้วค่ะทีนี้เราไปดูกันต่อนะคะณปัจจุบันต้องยอมรับว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะหรือว่านักวิเคราะห์ต่างๆเริ่มมองไปที่เศรษฐกิจจีนนะคะหลังจากที่เริ่มมีการฟื้นตัวที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของบลจ.กรุงไทยเองก็มองเห็นโอกาสการลงทุนจากเศรษฐกิจฟื้นตัวนะคะเงินเฟ้อยังต่ำแล้วก็มีการกระตุ้นการใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยน่าจะเป็นโอกาสการลงทุนในหุ้นและก็ตราสารหนี้ค่ะคุณชวินดาหารัตนกูลกรรมการผู้จัดการบลจ.กรุงไทยเปิดเผยว่าณปัจจุบันเนี่ยจีนถือว่าเป็นหนึ่งในตลาดที่น่าสนใจในการลงทุนนะคะมีนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐซึ่งในวันนี้เนี่ยเพิ่งมีการคงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สำหรับลูกค้าชั้นดีหนึ่งปีและห้าปีด้วยนะคะภาพรวมของการลงทุนเนี่ยยังเห็นนโยบายทางด้านของการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องละค่ะระดับเงินเฟ้อยังต่ำศักยภาพที่เป็นแหล่ง
ค่ะ
supply วัตถุดิบสำคัญของโลกนี่ก็เป็นจุดแข็งของจีนนะคะแม้ยังเผชิญกับปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ว่าการส่งออกนั้นก็ยังฟื้นตัวได้เป็นอย่างดีภาครัฐเนี่ยมีการใช้เงินชดเชยและสิทธิประโยชน์ทางภาษีให้กับธุรกิจได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์อัตราเงินเฟ้อณปัจจุบันต่ำที่สุดในโลกเพียงแค่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะจึงมองว่าเป็นโอกาสการลงทุนนะคะซึ่งถ้าหากว่าเรามองแล้วเนี่ยณปัจจุบันดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ ลงทุนในหุ้นจีนเนี่ยอยู่เพียงแค่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเท่านั้นนะคะสะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนส่วนใหญ่ยังมองข้ามค่ะช่วงนี้นับเป็นโอกาสและจังหวะที่ดีในการลงทุนทั้งหุ้นตราสารหนี้แล้วก็เงินหยวนของจีนจึงมองแล้วก็เสนอนะคะเป็นกองทุนทางเลือกเพื่อให้คุณผู้ชมได้ไปศึกษาเพิ่มเติมหนึ่งกองทุนเปิด เค แทม China A-Share Equity Fund ค่ะสองกองทุนเปิด เค แทม China Equity Fund และสามนะคะกองทุนเปิด เค แทม China Bond Fund ค่ะซึ่งก็เป็นสามทางเลือกที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้ค่ะ
เริ่มเห็นช่องทางเพิ่มเติมสำหรับการลงทุนแล้วด้วยนะคะ ช่วงที่ผ่านมาภาวะเศรษฐกิจอาจจะมีการปรับตัวลดลง แต่ว่าตอนนี้อาจจะเป็นโอกาสที่เราจะไปเริ่มต้นลงทุนกันได้แล้วด้วยค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยสัก สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะคะกองทุนหุ้นจีนนะคะติดลบไปตั้งแต่ระดับ
ค่ะ
ยี่สิบ จนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมาตอนนี้เนี่ยกำลังจะผ่านพ้นจุดต่ำสุดนะคะแล้วก็เริ่มจะเอาชนะดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐได้แล้วลองไปศึกษาเพิ่มเติมค่ะเผื่อเป็นโอกาสหนึ่งนะคะที่จะใช้ในการเติมพอร์ตการลงทุนในช่วงเวลานี้แหละค่ะนี่ก็คือข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะพรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลพิมาน โชว์ความสำเร็จ เจาะน้ำมันยางนาใช้แทนดีเซล ช่วยลดต้นทุนเกษตรกร เผยโฉม รถจี๊ปไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ฝีมือวิศวกรป หก ขับขี่ง่ายไม่ง้อน้ำมัน ติดตามได้ในเรื่องดีๆทั่วไทย